รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟนะ ตัวนี้เนื้อผ้านะคะ พี่จะมีน้ำหนักนะ ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยนะ ใส่ยาวๆเลยค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้านะคะ พี่จะนุ่มยืดใส่สบายนะ ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีด ผ้าดีมากๆเลยค่ะ พี่งานจะเป็นคอปกนะ ตัวนี้เป็นคอปกแล้วก็ซิปทองตรงนี้รูดได้จริงนะคะ พี่แล้วก็มีมุกตรงติงแบบนี้นะ ผ้าดีมากๆ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงเลย ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผ้าดีมากๆตัวนี้ผ้ายืดวูลเวฟนะ พี่เหมือนเป็นผ้าเทปเลย ใส่ยาวๆนะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้านุ่มยืดค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในแล้ว ผ้านุ่มใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้านะพี่ สี่สิบแปด นะ ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วเป็นชุดเดทยาวนะ แขนยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ รุ่นนี้พิเศษค่ะ พี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า นะคะ พี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่มันจะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะพี่และลายจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่สวยมากๆค่ะ ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวค่ะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่ สีสุดท้ายนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่า ตัวนี้มันจะเหมือนแบบสีโอรสนะ ลูกค้าตัวนี้นะ เป็นแบบ ขอเรียกสีโอรสแล้วกันนะคะ พี่ตัวนี้นะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทยาว ผ้าดีมากๆใส่ยาหกใส่คุ้มเลย ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้น ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าชมพูโอรสนะคะ พี่มันจะเป็นโทนชมพูออกโอรสนะ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ พี่ให้แค่สองสองเก้า รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟนะ ตัวนี้เนื้อผ้านะคะ พี่จะมีน้ำหนักนะ ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยนะ ใส่ยาวๆเลยค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้านะคะ พี่จะนุ่มยืดใส่สบายนะ ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีด ผ้าดีมากๆเลยค่ะ พี่งานจะเป็นคอปกนะ ตัวนี้เป็นคอปกแล้วก็ซิปทองตรงนี้รูดได้จริงนะคะ พี่แล้วก็มีมุกตรงติงแบบนี้นะ ผ้าดีมากๆ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงเลย ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผ้าดีมากๆตัวนี้ผ้ายืดวูลเวฟนะ พี่เหมือนเป็นผ้าเทพเลย ใส่ยาวๆนะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้านุ่มยืดค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในแล้ว ผ้านุ่มใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้านะพี่ สี่สิบแปด นะ ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วเป็นชุดเดทยาวนะ แขนยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ รุ่นนี้พิเศษค่ะ พี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า นะคะ พี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่มันจะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะพี่และลายจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่สวยมากๆค่ะ ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวค่ะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่ สีสุดท้ายนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่า ตัวนี้มันจะเหมือนแบบสีโอรสนะ ลูกค้าตัวนี้นะ เป็นแบบ ขอเรียกสีโอรสแล้วกันนะคะ พี่ตัวนี้นะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวผ้าดีมากๆใส่ยาหกใส่คุ้มเลย ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้น ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าชมพูโอรสนะคะ พี่มันจะเป็นโทนชมพูออกโอรสนะ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ พี่ให้แค่สองสองเก้า